กล่าวสวัสดีวัยรุ่นฝั่งขวาพวกผมทุกท่านฮะวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะฮะวันนี้ฮะผมจะมารายงานผลประจำวันนี้นะครับเป็นอินเตอร์ไมอามี่ครับพบแอตเลนเต้นะครับยูไนเต็ดนะครับผมก็เป็นอินเตอร์ไมอามี่ฮะชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะฮะ อ่าก็เป็นสองประตูจากลิโอเนลเมสซี่ครับแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์ของเขานะฮะอ่าในลีกของสหรัฐอเมริกาเขายิงทั้งหมดสามลูกนะครับผมแล้วก็แอสซิสต์หนึ่งครับแล้วก็คู่ที่จบไปฮะล่าสุดครับเป็นบาเยิร์นกับซิตี้นะครับผมก็บาเยิร์นเยินจริงๆฮะโดนซิตี้ชนะไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกคู่ที่เพิ่งจบเช่นกันนะครับเป็นสเปอร์ครับกับไลออนซิตี้นะครับผมก็สเปอร์ยัดซะนะฮะห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้ฮะแนวทางที่เราจะมาพูดถึงนะครับผม วันนี้ฮะบอลใหญ่แข่งกันเยอะมากเลยครับผม วันนี้ฮะผมขอให้เป็นนะครับไบรตันครับเขาเป็นฟอร์ดฮะวันนี้ไบรตันต่อนะครับผมแล้วก็อีกคู่ครับเป็นเชลซีกับนิวคาสเซิลครับวันนี้ผมขอให้เป็นนิวคาสเซิลนะและคู่สุดท้ายไม่ต้องถามครับอยู่ที่หน้าอกของผมนะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบเรอัลมาดริดตอนเจ็ดโมงครึ่งครับวันนี้ผมขอให้เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้สามคู่วันนี้นะครับผมเน้นๆเลยครับผมเมื่อวานครับยับนะฮะสามประตูต่อหนึ่งนะฮะวันนี้ขอแก้นะครับก็ต้องขอกลับลากันไปก่อนนะพี่ๆท่านใดสนใจกลุ่มนะครับอย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับกราบสวัสดีครับ